สุขสบายดีพี่น้อง ตอนนี้เช้าเก็บเครื่องเก็บของแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องเมือนะพี่น้องเนาะ แล้วเมือสำนักละ ตอนเช้า ไปพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศซะก่อน ก่อนสิเมือก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง เก็บเครื่องเวทีก็เรียบร้อย ขยะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมาเก็บจูด เก็บแล้วก็จูดถิ่ม เผาถิ่มแคมหนอง บรรยากาศเมื่อคืนนี่ก็ส่ำเห็นนั่นแหละพี่น้อง ส่ำคลิปเอาลงให้พี่น้องเบิ่งนั่นละ ก็สิอยู่ประมาณนั้น เรื่องว่าทะเลาะวิวาทก็บ่มีดอก มีแต่เด็กน้อยส่วนหลายแหละ แล่นหยอกกัน เพราะว่าเขาตีกันแต่บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเขาแล่นหยอกกันซื่อๆดอก 12 ล้อ ก็สิออกเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เนี่ย 12 ล้อ เครื่อง เป็นรถเครื่องเสียงพี่น้องตัวนี้ ก็สิออก คอนวอยเฮา เรียบร้อย
เมื่อนี้จากเด้อบัด
ไปไป โชคดี ขึ้นก่อน รถเวทีนะพี่น้องเนาะ รถโต๊ะตั้งเลยทางพู้น ฮุนไดจากะจอดนั่นแหละ แล้วก็สิขับเอาเมือ พาพี่พาน้องเมือ เนี่ยพี่น้อง เครื่องเก็บ มีแต่ว่าเตรียมเมือพุ้นละ สำนักงานเฮาพุ้นละ ใครเดินบ่ไกลพี่น้อง ประมาณ 3 ถึง 4 กิโล อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความไกลมันก็ได้ เพราะว่าบ้านโนนฝายนี่ต่างหมู่เลยพี่น้อง เลิกงานมานี่ก็สิมีหน่วยงานเก็บขยะมาโลด เขาสิมาเก็บทันทีโลด ไวเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยงานก็สิมาเก็บไวคือหยัง ทำความสะอาดแป๊บเดียว ทำความสะอาดเรียบร้อย นี่พี่น้อง เกลี้ยงดีปานหยัง เห็นบ่พี่น้อง เพราะโนนฝายเพิ่นสิต่างหมู่ หลังจากว่าเฮาเมือแล้ว เพิ่นก็จั่งได้สิมาเก็บลำอีกเด้ มาจูด มาจูด อย่ามันไหม้บ่หมด ทำความสะอาด เพราะว่าพระอาจารย์อยู่ในวัดนี่เพิ่น โอ้ เคร่งครัดเด้พี่น้อง เพิ่นแท้ๆเด้ เพิ่นมากับความสะอาดนะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์อยู่ในวัดนี่เพิ่น คันสิว่าเลย เกจิอาจารย์มีชื่อเสียงนะพี่น้องเนาะ อยู่ในวัดนี่เพิ่นก็ได้ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลาย แต่ว่ามีผู้มาซอยทำความสะอาดไวพี่น้อง ก็สิไว ละเฮาก็สิพาพี่พาน้องเมือสำนักเฮาพุ่นล่ะ เครื่องปั่นไฟเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ ก็เครื่องปั่นไฟก็บ่ได้กินน้ำมันหลายเด้พี่น้อง ประมาณคืนหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ 3,000 บาท หรือ 2,000 บาท 2,000 กว่าบาทนะพี่น้องเนาะ หมดคืนเลยพี่น้อง ติด 12 ชั่วโมง มันอยู่ประมาณ 2,000 บาท หรือ 3,000 บาท ประมาณนี้แหละ ค่าซื้อน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ ขยะเพิ่นก็ได้เรียบร้อย เก็บความสะอาด โอ้ สะอาดสะอาดดีเลยพี่น้อง เลิกงานมีงานนี่แหละ ปีเฮาเคยมาลงอยู่นี่ก็เป็นแนวนี้นะพี่น้อง ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ให้คนมา มาก็ทำความสะอาดโลด เกลี้ยงมิลิน ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นหลายคือว่าเลยพี่น้อง ที่เพิ่นซอยกัน คนละไม้คนละมือมันก็สะอาดเร็ว เฮาก็บ่ได้ลงมาอยู่นี่ประมาณ 3-4 ปีแล้วพี่น้อง แต่ละปีธรรมดามันสิได้มาลงอยู่นี่ ถ้าว่าบ่มี บ่ได้เป็นหยังเนาะ ถ้าบ่มีการคลาดเคลื่อนแต่ละปี เมื่อก่อนนี่ โอ้ย มันสะอาดกว่านี้พี่น้อง มันบ่มีป่าไม้แนวนี้ ต้นไม้น้อยๆ นี่ ป่าละเมาะนี่พี่น้อง พวกนี้บ่มีพี่น้อง แต่ว่ามันหลายปีมันก็เกิดขึ้นมาพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ใช้รถแทรกเตอร์มาดุดพุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นลงไปไว้ทางพุ้นหมด เป็นเศษไม้นะ ต้นไม้น้อย ป่าละเมาะเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้ ก็ยังสิมีแข่งเฮืออยู่เด้พี่น้อง อยู่ในนี่ล่ะ หนองตัวนี้เพิ่นยังสิได้จัดขึ้นอีกอยู่ หากจักมันมื้อใด ก็บ่ทันได้กำหนดมื้อ แต่ว่าเซบังเหียงเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้ไปลงคือเก่าแหละพี่น้อง เซบังเหียง ก็สิได้ไปพบไปพ้อกับเซบังเหียง แต่เพิ่นบ่ทันกำหนดมื้อออกมา แข่งเฮือยาวนะพี่น้องเนาะ เซบังเหียง ก็อยู่ประมาณนั้น ก็สิได้แข่งเฮือยาวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นการแข่งเฮือยาวอยู่ทางเซบังเหียง หากแต่บ่ทันฮู้มื้อเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้พบพ้อกับวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนคือเก่าเลยพี่น้อง เนี่ย คอนวอยเฮากำลังเก็บเครื่องขึ้นเมิด โอ้ สะอาดเด้พี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น โอ้ย แท้ๆ ขยะบ่มีดอก เดี๋ยวเพิ่นก็มาลำอีก พวกส่วนที่เหลือนะพี่น้องเนาะ แต่เก่าเฮาไปงานที่ถ่ายเห็นเนาะพี่น้อง มันสิมีขยะเต็มสนาม อันนี้บ่มีเด้พี่น้อง เกลี้ยงงามดี พอตื่นเช้ามาเพิ่นก็สิได้มาเก็บโลดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ ก็คุยกันกับพ่อบ้าน ລູກສິດລູກຫາເພິ່ນຫຼາຍ ຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊ່ອຍກັນຄົນລະໄມ້ລະມື ຄວາມສະອາດມັນກໍເກີດຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ລະ ກຳລັງອອກໄປແລ້ວ ລົດ 12 ລໍ້ ກໍຄືລົດແກ່ເຄື່ອງສຽງ ລົດ 10 ລໍ້ຄັນນັ້ນກໍຊິແກ່ເວທີກັບເຄື່ອງປັ່ນໄຟເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕນີ້ຊິແກ່ໂຕະຕັ່ງ ເຫຼືອສາມຄັນ ຊິມີລົດຈາລ້ານແກ່ເບຍ ແກ່ພວກເຄື່ອງດື່ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຄື່ອງຂາຍວ່າຊັ້ນເຖາະ. ພີ່ນ້ອງ ກະຕັ້ງວ່າອອກຈາກໂນນຝາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກະຊິພຸ້ນລະ ໄປທາງເຊບັງຫຽງ ວັນທີ 29 ຫຼື 29 30 ເດືອນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ 29 30 ນີ້ແຫຼະ ເດືອນຕຸລານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກະຊິໄດ້ພຸ້ນລະ ລົງເຊບັງຫຽງພຸ້ນລະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຊິໄດ້ໄປເຊບັງຫຽງ ແຂ່ງບຸນແຂ່ງເຮືອນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ຄອນວອຍຕຽມຂຶ້ນລົດແລ້ວບັດນີ້. ພີ່ນ້ອງ ຕຽມແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ພຸ້ນລະ ເດີນທາງເມືອສຳນັກງານເຮົາພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້. ແລ້ວເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄັນ ແຕ່ລະຄືກອງຫຼັງ ຄືຕາມຫຼັງເກັບຕົກ ຕາມຫຼັງໝູ່ <laughs> ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໂອເຄຄັບ. ນີ້ຄືຂະຫຍະສະອາດພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິຢູ່ປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ບັດນີ້ພຸ້ນລະ ເມືອສຳນັກເຮົາງານເຮົາພຸ້ນລະ ອອກເດີນທາງເຮົາບັດນີ້ ແລ້ວເລີຍເດ້. ເອົ້າ ໄປພີ່ນ້ອງ ເກັບເຄື່ອງແລ້ວເລີຍລະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິສະຫຼຸບໄວ້ສ່ຳນີ້ລະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແລ້ວໝົດແລ້ວເດ້ ທາງໃດກໍໄດ້ ໂດຍບໍ່ວ່າຊິເປັນລົດເຄື່ອງສຽງ ລົດເວທີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຄົບແລ້ວໝົດທຸກບ່ອນ. ທາງເຈົ້າພາບເພິ່ນກໍມາຫຼິ້ນມາຫາມາວ່ານຳແຫຼະ. ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ ວັນທີ 29 30 ພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນລະ ເຊບັງຫຽງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບຸນແຂ່ງເຮືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ສະຫຼຸບໄວ້ສ່ຳນີ້ສາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ສຸກໃຈສຸກກາຍ ສຸກສະບາຍດີ.